พระพุทธองค์ประชวรหนัก เกิดทุกขเวทนาแรงกล้า แต่ยังดำรงสติสัมปชัญญะมั่นคง ทรงอดกลั้นทุกขเวทนาด้วยความอดทนอย่างยิ่ง ระงับขับไล่อาการประชวรให้สงบลงด้วยความเพียรในอิทธิบาทภาวนา ทำให้ข้าพระพุทธองค์ยินดีอย่างมาก ที่พระพุทธองค์จะมีพระชนยืนนาน เป็นที่พึ่งของเหล่าสาวกและพุทธบริษัทตลอดไป
อานนท์ บัดนี้เราชราภาพอายุล่วงเข้าแปดสิบปีแล้ว ร่างกายของเราทรุดโทรมเปรียบเสมือนเกวียนเก่าชำรุดที่ซ่อมแซมดามไว้ด้วยไม้ไผ่ พอให้ใช้งานได้ชั่วคราวไม่ยั่งยืน อาศัยแต่สมาธิภาวนา พอพยุงค้ำร่างกายให้ดำเนินไปได้ เธอจงอาศัยตนเองเป็นที่พึ่งเถิด สิ่งอื่นใดที่เป็นที่พึ่งยิ่งกว่าตนเองนั้นไม่มีแล้ว